สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านครับ โอ้โหนะครับ แชทหลุดแล้วครับ เปิดแชทที่นี่ที่แรกของเสี่ยเป็ดกับดำแจ๊ะนะครับ จิตใจของพวกมึงทำด้วยอะไรกันนะครับ น้องรักพี่มาก พี่รักน้องมาก โอ้โห อกอีแป้นจะแตกค่ะ แชทหลุดไข่ดอกเอ้ยพี่รักน้องมากโอ้ยเสี่ยเป็ดบอกรักดำมากๆ กูเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเจ็บใจ <laughs> มา สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ที่ผมอ่านนี้ก็เป็นเพียงที่ผมแต่งขึ้นมาเอง ไม่เกี่ยวกับใครนะครับทุกท่านเนาะ มาครับ เราจะมาอ่านแชทลับแชทหลุดของเสี่ยเป็ดกัน พี่รักน้องมาก มาสิครับ กดไลค์ครับ กดไลค์ยัง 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 น้องๆ แม่ใหญ่บอกว่าก่อนวันที่เราจะแต่งงานกัน แม่ใหญ่จะไปหย่าเพื่อให้แม่เล็กได้จดทะเบียน แม่เล็กจะได้ไม่ต้องน้อยหน้าใครอีกต่อไป และไม่ต้องห่วงแม่ใหญ่ เพราะแม่ใหญ่บอกว่า นอกจากสินสอดที่เตรียมไว้ให้แม่เล็กเป็นสมบัติติดตัวแล้ว แม่ใหญ่จะเอาสมบัติไว้ที่ตัวเองทั้งหมด และเขียนพินัยกรรม ยกให้พี่กับแม่เล็ก ถ้าแม่ใหญ่จากไปก่อน แต่ถ้าก่อนถึงวันที่พี่สัญญาว่าจะไปรับแม่เล็ก พี่เกิดต้องจากไปก่อน แม่ใหญ่ก็จะยังยกมรดกที่มีให้แม่เล็กครับ เพราะแม่ใหญ่ก็รักแม่เล็กมากๆ และเข้าใจความรู้สึกของแม่เล็กดีครับ อย่าตกใจนะ โอโอโอนะ โอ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 นะ นะครับ บอกก่อนเลยครับ พี่รักน้องมาก <laughs> เมื่อคืนเสี่ยบอก เมื่อคืนนี้เสี่ยบอกนะครับนะ แชทหลุดสิครับ บอกก่อนเลยครับ พี่รักน้องมาก ปลูกดอกรักกับผัวคนอื่น ภาษาชาวบ้านเรียกดอกสีทองทองนะคะ นะ อีบานนะครับ ย้ำว่าอีดำนะคบหาผัวชาวบ้านไม่ผิด แนะนำอีบานนะครับ ยกผัวให้ลูกสาวใช้ด้วยสิ อีวิปริต เฮ้ย จระเข้แม่งเก็บจี๊ด โอ้ย แชทหลุดค่ะ นะครับ คือมันผิด มึงไปเอาผัวชาวบ้านเนี่ยมันก็ผิดแล้ว มึงเชื่อกูป่ะ อีดำอีบาน ผัวชาวบ้าน ก็คือผัวชาวบ้าน จริงไหมล่ะครับ เสี่ยเป็ดเนี่ยมันก็มีผัวอยู่แล้ว นะครับ คือความจริงก็คือ อีบานกับอีดำแจ๊ะเนี่ยไม่ได้นะครับนะ อะไรเนี่ยแชทหลุดมาแค่โอ้ย โอ้ยแม่ใหญ่บอกว่าก่อนวัน แชทหลุดบอกเนี้ยผมถึงบอกว่าจระเข้เขาเล่นนะเขาต้องมีมูล อีดำเนี่ยมันรู้เต็มอกว่าไอเสี่ยเป็ดเนี่ยมีเมียอยู่แล้ว รู้เต็มอกว่ามีเมียอยู่แล้วแต่ก็ยังจะเอาผัวชาวบ้าน นะครับจริงไหม เพราะฉะนั้น คือการที่จะรักกันชอบกันเนี่ยมันไม่ว่าหรอกแต่พวกมึงควรจะทำให้ถูกต้อง ถูกต้องไหม นะครับ ไม่ใช่แบบนี้ นะ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกมึงหัดยอมรับความจริงเถอะ แล้วก็เนี่ยอะไรนะฮะ มีการวางแผน แต่งงานกับผัวชาวบ้านก็ผมบอกไงว่าปีหน้ามันจะแต่งงานกัน นะครับ มันวางแผนแล้วว่ามันจะแต่งงานกัน เข้าใจยัง โอ้ยเสี่ยเป็ดมึงรอดตรงไหนวะ ดูหน้ามึงจมูกก็บานหัวก็เถิกพอๆกันเลย ล่อตรงไหนวะผมถามหน่อยดิ ฮะ โอ้ยชีวิต พวกมึงนี่เหมาะกันมากเลยกิ่งทอง กับใบหยกอ่ะ นี่คือการวางแผนแต่งงานกัน นะครับ พี่รักน้องมาก แล้วเมียพี่ล่ะ แม่ใหญ่เขาใจฟ้าง แม่ใหญ่เขารับดำได้เสมอแหละ นะในนิทานเรื่องนี้ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานนะ แม่ใหญ่เขาใจฟ้างพอเธอไม่ต้องกลัวนะ แม่ใหญ่เราเนี่ยนะจะยกสมบัติให้กับเธอนะแต่เธอต้องให้เราสี่ก่อน ถึงเธอจะเป็นผัวชาวบ้านฉันก็รัก แบบนี้เขาเรียกว่าหลงรักผัวชาวบ้าน ชิมิชิมิ นะพี่รักน้องมาก แล้วเมียพี่ล่ะโอ้โห คารมนี่สุดยอดมา อะไรเนี่ยผู้เสียศูนย์ เมียเสี่ยเป็ดก็ต้องเสียสละผัวให้หรือ อะไรแบบ คืออย่างนี้สิครับผมมองแล้วนะ เรื่องนี้ผมมองแล้วแบบว่าทุเรศอ่ะทุเรศอ่ะไอ้เหี้ยมึงจะเอาเขาทำผัวทั้งที่เขาก็มีเมียอยู่แล้วเพียงแค่หวังสมบัติเขาเนี่ยพี่รักน้องมาก มันผมดูแล้วมันไม่ใช่ ใช่ไหมแม่ผมดูแล้วแบบ โอ้ ผมไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อนเลยนะจริงๆครับผมไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อนเลย นะครับ พี่รักน้องมาก พี่รักน้องมาก นะครับรักกันทำไมไม่ไปหย่าเมียก่อนคะ นะครับ รักกันทำไมไม่ไปหย่าเมียก่อนคะเดินขึ้น เขตเซ็นใบหย่าไม่ถึง5 ทีรักกินขโมยกินมันตื่นเต้นหรือคะ พวกมึงเนี่ยรักกินขโมยกินมันตื่นเต้นเหรอทำไมไม่ไปหย่ากันให้เรียบร้อยก่อน ตอบ แค่เซ็นหย่ากันไม่เท่าไหร่ พวกมึงจะเลิกโกหกถึงไหน ไอเสี่ยเป็ดก็โกหก น้องโดนใส่ร้ายติ่งต้องเชื่อน้องนะคะ มึงทำไมมึงไม่ขึ้นไปเซ็นหย่ากันให้มันเรียบร้อย ไปเซ็นหย่ามันก็จบแล้วจริงไหม นะครับโหชีวิตพวกมึงทำอะไรกันโคตรอุบาทเลยสิครับผมบอกเลยว่า แม่งคือแบบโคตรอุบาทอ่ะ นี่แหละครับ ผมมาสงสารสะดุ้งนะจริงๆแล้วเนี่ย สายสิครับ แชทหลุด พี่รักน้องมาก โอ้ย ผมหมดคำจะว่าวครับ โอเคนะ แม่งระยำมาพอกันนะ